ต้นถ่ายคลิปให้หน่อย
อ้าวมันอย่างน้อนี่
สวัสดีพี่น้องครับ เดี๋ยวสิไปเซอร์ไพรส์น้อง
เสื้อผ้าไผ่นี่
เซอร์ไพรส์น้องใหม่
พวกลูกเพชรบ้านแพงบ่
มันอันนี้ไงมันมัน
จ้ะ จ้ะ วันนี้วันเกิดน้องแอนนะครับ ก็เลยจะแบบว่า
เออ
อ๋อ มันเปิดเปิดไฟยังไงต้น
ต้อนรับน้องด้วยนะ
เออจะบอกแอนหน้าเหมือนเป็ดเหรอ
โอ้เลย
เอาเอาอันนี้ไม่เหมือนใครแล้วนี่เป็นวุ้นนั่นนี่
ไม่ขึ้นอ่ะ
ใช่อันนี้เป็นวุ้นเป็นวุ้น
เอาเปิดถ่ายมาเลย
เป็นวุ้นเป็นวุ้นเป็นวุ้นเอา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 
จุดเลยไหนไฟแช็กอ่ะ
นี่ไงให้ร้านน้อยไปแล้ว
แล้วมาจุดก่อน
ต้องเอากี่อันเนี่ย
เอาตรงกลางละหนึ่งค่ะ
เอามาเอาไฟแช็กมาจุด
ตรงนั้นอีกเออตรงนั้นฝั่งนู้นอีกอันหนึ่งตรงกลางอันหนึ่ง
วันนี้จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแอร์นะครับ
โอ้ยตรงกลางไม่เอาไม่เอาไม่สวย
ตรงกลางไม่เอาหรอกเอาแค่นี้แหละเนาะ
เออเออไม่เอาไม่เอาเป็นเป็ด
อ่า อังเปาจาก แล้วก็เมลัส
อ๋ออังเปาก็ด้วยเหรอเนี่ย
เมลัสแคร์ค่ะ
พอแล้วพอแล้วละน้อยพอแล้ว
พอแล้วแหละ
มันสวยแล้ว
อันนี้ไว้นั่งดีกว่า
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะคะ
ไว้นั่ง
โอ้ยตายแล้ว
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
แม่จะฟ้าเมือ
แป๊บเดียวเด้อครับเด้อเดี๋ยวเอาเค้กไปให้น้องเป่าก่อน
น้องแอน
น้องแอนน้องแอนไม่ใช่น้องเปา
น้องเป่าก่อน
อ๋อน้องเปา
ให้น้องเป่าถูกแล้วหนูพูดถูกแล้ว
อีไปไปไหนไปไปไปดับไฟอ่ะ
อ่าใช่ อันนี้ยกไปอย่างนี้เลยเหรอ
มันจะมันจะลงมาฝั่งไหน
ยกไปทั้งอันนี้เลยสิมันจะได้ดู
อีอ้วนอยู่ไสอีปุ๊กอยู่ไสวะ
เนี่ยยกไปอย่างนี้เลยเนาะ
อืม
มันจะนั่นเนาะ
จะได้ไม่หกเด้เอาเป็น
ใช่ มันจะได้เก็บด้วยเพราะมันมีน้ำแข็งไง น้ำแข็งแห้ง วิไม่ได้เขียนการ์ดเลยไม่เป็นไรหรอก
ปาดถึงวุ่นถึง
อันนี้
ไอติมไอตอก
อ่า ต้นหันมาหน่อย
มาหรือยังวะ
เราหน่อยระวังมันลื่นมันเป็นในนี่ดิ
อันนี้เป็นเค้กตัวแทนจาก
แม่งเอาออกเลย โอ้ยบ่ได้ลงมาไงดอก
กำลังเนี่ยเสร็จแล้วมามาเอามา
พี่ขวัญนะครับ จากเมลัสแคร์ครีม
เอาแล้วรองเท้าเราไปไหนอ่ะ
แล้วก็น้องแล้วก็พี่เปา แล้วก็พี่เปาด้วย
ระวังมือระวังมันเป็นบุญดิ
แล้วก็เอฟ ซี
เห็นบอลนี่มันกลายมาฟังพี่
ช่องอัปปะลำเพลิน Official ด้วยนะครับ นี่เป็นโอกาสเป็นตัวแทนนะครับ พี่น้องก็แวบแวบสิแล้วเทียนก่อนสิละลายเบิดก่อนล่ะ
อันนี้
ปาด เนี่ย
ก็เดินไปรอเลย เดี๋ยว
เอาจังซี่
เดี๋ยวนางมาแล้ว
ถ้าไปหลังเต็นท์มันบ่
เดี๋ยวมันลงมาแล้วเดี๋ยวเดินลัดเลย
พจก พี่เอ็กซ์สวัสดีครับ ไปดับไฟให้ร้านหน่อยสิ ไปถอดไฟอยู่เต็นท์ให้หน่อยว่ะ
ไปถอดไฟดิไฟเวทีเลย
เอางี้ดับไฟเวทีเลยได้ไหม
ดับไฟเวที เอาล่ะสุด
สั่งละน้อยสั่งผู้จัดการเอลดีไปดับไฟเวทีพะนะ
เออ
ปาด
เพราะว่าเพราะว่าซอร้านสั่งว่ะ
เออ
ต้นรีบไปไหนไหมนี่
อ่ามาแล้วมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
มันจะลงฝั่งไหนวะ มันจะลงฝั่งไหนอ่ะฝั่ง
ฝั่งนี้แหละ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
นี้เหรอ
แล้วก็เดินไปเลย
เดินไปเลยปะเลย
เดี๋ยวให้นางลงมาก่อน
เหรอ
โอ้ยพี่น้องไป
ดักอยู่ดักอยู่หน้ารถไหมอ่ะ
ไป ว่าเป็นยังข่อยเย็นมือเด้
ดักอยู่หน้าหน้าหน้ารถได้ไหม
เย็นมืออ่ะเพราะว่าอะไรมันเป็นเค้กไอศครีมแล้ว
เออเออแล้วมันเรามาตรงนี้ไหม ลาน้อยเราไปหน้ารถดีกว่าไหม
หน้ารถไม่ได้มันลงมาแล้ว
อ๋อนางมาแล้ว ตามนี้ฮอตแอบกัน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
มาแล้วนะคะ โอ้ย บักเซอร์รี่ข่อยก็เลยกันก็เลยใหม่แล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่
ไปเลยไหมเพราะว่ามันมันจะละละมันจะไหม้หมดก่อน ไป
Happy birthday to you Happy birthday to you
ก็แน่นอนเก้าก็เก้า
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you
เค้กคุณ
Happy birthday to you
ไฟ
อุ้ยอันนี้หน้าเหมือนแอนเลยอ่ะ
Happy
เป็ดบอก
Happy
อะไร
น้ำลายลง
birthday โอ้จะวาดก็ไม่ได้นะดูดูอันนี้ด้วยเค้กไอศครีมแบ่งให้กินด้วยนะ
เออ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  เอามาได้
จริงเหรอ
โอ้
ใช่อยากกินเนี่ยจากเมลัสแคร์ครีมนะคะ
เอาเอาจริงๆอ่ะคือแบบว่าจะรีบตอบจะรีบกินของหวานแล้ว
อ่า
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
เอาคุณลองว่าจบ
อันนี้ ขอให้
อุ้ยสวยนะ
ว่าเป็นยังว่าเป็นยังอวยพรเลย
ขอให้น้องแอนนะครับ
ปังปัง
มีความสุขมากๆนะครับ
เอออวยพรแล้วอวยพรอีก
เรื่องหมานก็ต้องอวยพรเพราะว่าหมานทุกมือ
ร่ำร่ำรวยๆ เฮงๆปังๆขอให้แบบว่าเป็นที่รักของพี่ๆน้องๆสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็ซอยกันสั่งผลงานเฮานะครับ
พี่ๆเป็นนานๆ
เป็นที่รักของแฟนคลับ
รักยังไงก็รักเท่าเดิมรักเหมือนเดิม
นะครับ ขอให้ได้เยอะจริงๆไม่พูดเยอะหรอกเราแบบ ก็คือรักแหละเนาะ
ขอบคุณมากมากค่ะพี่
เออ
ขอบคุณพี่พี่
อุ้ยถ้าไม่มาอยู่ถ้าไม่มาอยู่ด้วยกันนี่คงทำแบบไม่ได้ทำแบบนี้ให้
ที่ ขอบขอบคุณพี่ทั้งสองคนที่
จริง จ้า
อ่า ยินดีต้อนรับหนูแล้วก็ไม่ไม่รังเกียจน้องเนาะพี่แล้วก็เอาอีหลีไม่
โอ้ย กลัวแต่น้องรังเกียจฉัน
ไม่บางทีแบบหลายๆคนก็คิดว่าหนูแบบไม่ไม่นู่นนี่นั่นไง แต่ว่าหนูพ่อมาอยู่น้ำกันหรอกค่ะหนูก็หนูก็ไม่มีอะไรนะเนาะ
นี่ล่ะเป่า
ก็คือ
ไม่มีอะไรแอนไม่มี
เค้ก
ก็อยากเป็นน้องเป็น
อะไรเข้าเข้าได้ได้
ใช่เป็นน้องสาวฝากตัวเป็นน้องสาวของพี่ทั้งสองคนขอบคุณมากๆนะค
ครับครับครับ
อันนี้
ะ
Happy birthday
Birthday to you
โอ้เสร็จละลายก่อน โอเค
เอ่อ
ขอบคุณนะครับ
อันนี้ขายพี่ขาย
ฮะ
พี่เอามาขาย
ฮะเอามาขาย
เอามา
ใช่อันนี้เหมือนกัน
ไม่ได้มาให้ตี
อ่ะอันนี้ไม่ได้ให้ฟรีนะคือเอามาขาย
มาบอก มา
แอน
ร้านน้อยที่ตั้งใจซื้อเพราะหน้าแอนโรดีเหมือน
เออเหมือนเป็ด
เหมือนเป็ดน้อยพนะอีหลี
ฉันจะบอกว่าอันนี้ฉันก็หวังที่จะกินด้วยนะ
อ๋อได้ค่ะ อันนี้เราต้องกินเลยนะ
ฉันชอบไอศครีม
มันเป็นไอติม
มันเป็นไอติมเราต้องกิน
มันไอติมค่ะ
ครับ
เลยนะ
ต้องกินเลยนะคะ
ครับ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 
อันนี้จากอะไรนะคะ
ไปได้ไปส่งก่อน
เมลาสแคร์ครีม
ไปไปส่งไปส่งอยู่เต็นท์หน่อย
จากเมลัสแคร์คลินิกค่ะ วันนี้ขอบ
ทีมไม่รักแค่ทีมเออ
ครีมครีม
ครีม
ไปส่งไปส่งไปส่งกันปะ
อ่าครีมไม่ใช่คลินิกเมลัสแคร์ครีม
เอาฉันถือไปส่ง
อ่าเขาฝากเค้กมาให้แล้วก็ฝากรางวัลน้ำใจมาให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะพี่
โอ้ย มัน มันจะได้ชุดใหม่ชุดชุดใส่อีกแล้วอ่ะ
อ่า
ไม่เข้าใจเลย
ใช่ค่ะ มันรัดได้รัดได้รัดได้
มาหนักหนักหนัก มาหนักหนักถือให้ เดี๋ยวจะ
เฮ้ยพี่เราต้องเราต้องแบ่งกันเราต้องแบ่งกัน
ไปเราไปที่เต็นท์ปะ เอาไปซะพี่น้องเขาไปซะไอติม
ไปไปไป
มามา
มาต้นไปซะไอติมต้น
แอน
โอ้ย
ใครแอนใช่ไหมแอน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 
พี่พี่มาตรงนี้ได้ไหมคะ พี่มานี่ได้
บักจวง
Day to you
บักจวง แบ่งไอติมมาให้ฉันในเด้อนี่มันจิละลายก่อน
เอาให้น้องไหนเดี๋ยวพี่จะ
มัน มันเป็นน้ำแข็งแห้งอยู่ข้างล่างแล้ว
อันนี้เป็นตาแซ่บแท้
โอ้ยแม่เลือกอย่างดีเนาะ
เอาเก็บไว้ให้หน่อย
ที่ใส่ถุงคือใส่เงิน
ฮะ
อันนี้ อันนี้ต้องกินเลยนะคะ
อันนี้แฮปแฮปหน้าเวเหรอ
ไม่แฮปตอนนี้แหละแฮปเมื่อกี้นี้เสร็จแล้ว
มันน่ะ
อันนี้คือ อันนี้กินได้เลยนะคะ
ครับครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาถุงมาให้น้องเดินไปเอาก็ได้ ให้น้องเดินไป
เพราะว่ามันอันนี้มันจะละลาย น้ำแข็งแห้งอยู่ตอนนี้น้ำแข็ง
เอาพี่แขกไปไหนพี่แขกไม่มาเหรอ
น้ำแข็งแห้งหมดแล้ว
รักมากอีก เก่งเนาะ ค่ะครับแม่ใช่ใช่
เนี่ย
พี่เปลี่ยนชุดให้บอสก่อน
แข็งแห้งหมดแล้วเนี่ย แต่ว่าจะกิน
พี่เปลี่ยนชุดให้บอสพี่ไปเปลี่ยนชุดให้บอส
เป็นเจ้าของวันเกิดค่ะ
มาศูนย์แถ
เจ้าของวันเกิด
อะไรเอาอะไร
ไม่ได้ว่าถ่ายแอนนี่เนี่ยถ่าย
บ้านหัวไปไหน
ไม่
กินเค้กสับปะรด
เราแบ่งเลยนะพี่เพราะว่า อยู่อยู่นี่ก็หลายปอนด์พี่พี่เอาไปเลยไหมเอาไปแบ่งแบ่งน้องๆไหม
แล้วก็เอาก็เผื่อมีคนอยากกินไง
ไม่ไม่ไว้นี่แหละ
มีใครกินเค้กไอติมไหมมันเยอะนะพี่นี่มัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยววุ้นเดี๋ยวให้แม่เอากลับก็ได้ให้แม่เอากลับ
พี่เปาเอาไปก็ได้ไปแบ่งน้องๆไปแบ่ง
อ่า
ก็ได้
ไอติมมาไปตักเลยเดี๋ยวละลาย
เออเพราะว่าเดี๋ยวละลายนะพี่เปา
ไปไป ไปเดินไปเอาเอากล่องมาใส่นะลูก
ใครจะกินอยู่เนี่ยโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงกินไหมคะ
ไปเดินไปเอากล่องมาใส่นะครับ
ไม่กินนะให้พี่เปาไปเลย
ขอบคุณ
นี่นี่นี่พี่
ทีมงานทุกคนด้วยนะครับขอบคุณที่ ร่วมกันนะครับ
แล้วถ่ายตัวเองกับเค้กไป ให้แม่หันหน้ามานี่ก่อน นี่มีคนกินเดี๋ยวให้ให้มันมันอร่อยมาก
ไม่
โอ้ยังไม่ถ่ายเลยอ่ะยังไม่ถ่ายรูปเลย
จะไล่สด
เป็นตาหักให้
พี่เปาพี่เปานี่
ต้องถ่ายรูปก่อนไหมเนี่ย
อะไรนะ
ยกให้พี่เปาเลยนะคะ
ไม่ก็จะไปแบ่งกันกินนี่แหละ
ใช่ยกยกพี่เปาแล้วก็เอาไปฝากน้องๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะละลาย
ใช่ใช่พอดีอยู่นี่มันมันเยอะอยู่เนาะ
ใช่จ้ะแล้วเดี๋ยวจะได้ทำผมต่อด้วย
ฮะ
จะได้ทำผมต่อด้วยหนูจะแต่งตัวต่อ
อ๋อจะได้จะได้ทำบุญต่อเนาะโอเคนี่นี่
เออแม่กับว่ามันจะอะไรเอาหน่อยๆมา กับว่าเอาน้อยๆมากับพ่อ
โอ้ยกัน อ่ะวันเกิดนางเอกนางเอกก็ต้องแบบอลังการเนาะสู
จริงๆแล้วพี่สั่งสิบสองปอนด์ เขาเขาทำไม่ได้
เอาว่าตัดแบบว่าคือย่ำแต่งงานเนี่ยเมนูแบบว่า
เออเขาทำให้ไม่ได้
เป็นชั้นอะไรอย่างเงี้ย
มันมีรถไฟมากเลยว่าเอาเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนนี่นะ
ยังไง
เสื่อนเสือเค้กไหมคือจะของบองเค้กพูด
อันนี้อะไรเนี่ย
จวงถือแทน
หัวมอน
เรื่อยนะลาเรื่อยนางค่ะ
มันมันเย็นมากเอาไปส่งพี่เปาก็ได้
มันหนักมันเย็น
พี่เปาไปแบ่งน้ น้องได้นะคะขอบคุณมากมาก
อ่ะได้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  นี่ละน้องละมุนี่ละ เพราะมักมักไอศครีมเค้ก
เนี่ยเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวรอถ่ายรูปก่อน โอเคนะครับ
แต่ว่าหนูอยากกินแต่ว่ายังไม่มีเวลา
พี่น้องครับขอบคุณ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ขอบคุณทุกออมอวยพรด้วย
นางน้อยฝากฝาก
ที่ให้แอนนะครับ แอนขอบคุณหน่อยอ่ะสุดท้าย
ค่ะ
ต้องสองงานเอาลองกัน
หนูเว้าหลายแล้วแต่ว่า
เออ
หนูก็แบบว่าขอบคุณทุกคนปีนี้เป็นปีที่พิเศษสำหรับหนูเลยบ่เคยมีผู้ใดมาอวยพรหนูแบบหลายขนาดนี้
เออ
แล้ววันนี้มัน
แต่ว่าวันนี้ขอพัก
หนูบ่มีหยังค่ะ อยากได้เอ่ออยากให้คำอวยพรที่ทุกคนอวยพรมาเนี่ยคืนกลับไปหาทุกๆคนนะคะ ให้ร้อยเท่าพันเท่าให้แอนมาเท่าใดให้ได้หลายขึ้นไปก็เก่าไอลาคือกันพี่เปาคือกันหลายๆคนนะคะ ขอให้ได้คืนกลับไปเยอะๆเลย แล้วก็สุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ
โอเค
อ่าขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณน้องๆนะตอนนี้เราจะเอาเค้กกลับไป
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ